มะนาว ดอกเยอะ นี่ครับ ใครที่มีมะนาวแล้วยังไม่ออกดอกเห็นไหมครับ บ้านพ่อเพลินออกดอกทุกกิ่งทุกก้านเลย ไม่ว่าจะกิ่งก้านไหน ก็ออกดอก ลูกดก ลูกใหญ่โตไวด้วยครับ ผิวเนียนสวยเป็นพุ่มเป็นพวง แบบนี้เลยครับ เก็บกินได้ตลอดทั้งปี ลองทำวิธีนี้ดูสิ ไม่ต้องซื้อมะนาวอีกต่อไป
ครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับ เจอกันอีกแล้วกับช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำปุ๋ยน้ำครับ ปุ๋ยน้ำบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผล ลูกดกเต็มต้น เก็บกินได้ตลอดทั้งปี ด้วยวิธีง่ายๆครับ ของใช้ในครัวเรือนของเรานี่แหละครับ สามารถนำมาบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้นกิ่งแทบหักก่อนที่จะไปรับชมนะครับ คลิปวิดีโอของพ่อเพลินพ่อเพลินขอคนละ1 Subscribe สั่นกระดิ่ง ไว้คอยแจ้งเตือนคลิปดีๆของพ่อเพลินด้วยนะครับ ไปเลยครับ เราไปทำปุ๋ยน้ำบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้น เก็บกินได้ตลอดทั้งปีด้วยกันเลยนะครับ
นี่นะครับคุณผู้ชมครับอุปกรณ์ที่เราจะนำมาบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผล อย่างแรกก็จะมีน้ำซาวข้าว น้ำซาวข้าวได้มาจากไหนครับ ได้มาจากที่เราซาวข้าวหุงข้าวทุกวัน เราไม่ต้องนำไปทิ้งนะครับ สามารถนำมาบำรุงมะนาวหรือว่าพืชผักสวนครัวของเราให้เจริญเติบโตได้ อย่างที่2เครื่องดื่มชูกำลัง ในเครื่องดื่มชูกำลังก็จะมีวิตามินมากมายครับผม วิตามินตัวนี้นะครับ ช่วยให้กระตุ้นหรือว่าช่วยบำรุงให้มะนาวของเราออกดอกออกผลนั่นเองครับ อย่างที่3นี่เลยครับโมโนโซเดียมกลูตาเมตนั่นก็คือผงชูรสเร่งดอกเร่งผลนั่นเองครับ อย่างที่3ที่เราขาดไม่ได้จะเป็นฮอร์โมนนะครับฮอร์โมนไข่ เราสามารถนำมากระตุ้นหรือว่าบำรุงให้มะนาวของเราติดดอกออกผลได้เป็นอย่างดีนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราใส่ไปเลยครับนี่เลยครับฮอร์โมนช้อนเดียวก็พอนะครับ ตามด้วย
ผงชูรส 1 ช้อน
เสร็จแล้วเครื่องดื่มชูกำลัง1ฝา เราใช้ไม่เยอะแล้วก็ใส่แค่ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็คนครับผมคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะได้ปุ๋ยน้ำไปบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้นเก็บกินได้ตลอดทั้งปี แบบต้นที่พ่อเพลินทำไว้นี่เลยครับ
เสร็จแล้วให้เราเตรียมน้ำเปล่ามาครับ 1.5 ลิตร เทปุ๋ยน้ำของเราลงไปในน้ำเปล่าผสมอีกทีหนึ่ง มันก็จะได้ 2 ลิตรพอดีนะครับ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝา เขย่าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกทีหนึ่ง แล้วเราก็นำไปฉีดพ่นตามกิ่งตามก้านของต้นมะนาว ได้เลยนะครับ ผู้ชมครับเมื่อเราได้ปุ๋ยน้ำของเรามาแล้วให้เราฉีดพ่นเลยครับ ตามกิ่งตามก้านของต้นมะนาวแบบนี้ได้เลยนะครับผม ฉีดพ่นอาทิตย์ละ 1-2 ครั้ง รับรองมะนาวติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้น เก็บกินได้ตลอดทั้งปีแน่นอนเลยครับ นี่นะครับเป็นวิธีง่ายๆในการบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้น ในวันนี้ครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ สั่นกระดิ่ง ไว้คอยแจ้งเตือนคลิปดีๆของพวกเพื่อนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม